สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่มุมโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ หลังจากที่ฟิล์มเนี่ยหายหน้าหายตาไปนานมากเลยนะ จากมุมนี้ แล้วก็ถ้าเพื่อนคนไหนนะคะ อยากดูคลิปเกี่ยวกับเครื่องสำอางหรือว่ามุมโต๊ะเครื่องแป้งของฟิล์มเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ คลิปไหนที่ฟิล์มสามารถถ่ายได้เราก็จะมาถ่ายแล้วก็ลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน แต่ว่าคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ นั่นก็คือ ห้า อันดับ lipstick นะคะ ที่ฟิล์มชอบใช้เป็นประจำค่ะ เราก็จะมา swatch สีให้ดูบอกแบรนด์แล้วก็ราคานะคะ แต่สำหรับราคาเนี่ยบอกเลยว่าราคาไม่แพงจับต้องได้นะคะ เพราะฟิล์มเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ค่อยใช้ของแพงนะคะ แต่ถ้าสีแบบเออมันถูกใจแล้วก็ราคาไม่แพงมากฟิล์มก็ซื้อมาใช้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูสีแรกกันเลยดีกว่านะคะ ฟิล์มก็เริ่มจากอันดับที่ห้านะคะ แล้วก็ไล่ไปถึงอันดับที่หนึ่งค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูสีแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะของ Q Press ค่ะทุกคนราคา เก้าสิบเก้า บาท ฟิล์มก็ซื้อตามห้างอะทุกคนมันก็จะมีช็อปหลายๆช็อปใช่ไหมพวกแบบวัตสันบูธอะไรเงี้ยมันก็จะมีพวกเครื่องสำอางแล้วก็หาซื้อได้ตามนั้นแหละมั้งแต่ว่าใน Q Press ก็มีนะคะเพราะว่าช็อป Q Press เดี่ยวๆมันก็มีเหมือนกันเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะตามนี้เลยอ่ะเพื่อนๆจะเห็นกันไหม นี่นะคะศูนย์สองแล้วก็อันเนี้ยเหมือนมันจะมีหลายเนื้อมากๆนะคะเนื้อ matte เนื้อแบบเหมือนลิปมันแล้วก็มีสีก็มีเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบเนื้อมันๆอ่ะฟิล์มชอบมากนะคะเพราะว่าเป็นคนที่แบบไม่ถูกกับเนื้อ matte อะทุกคนเพราะแบบเวลาทาแล้วแบบสีมันไม่เสมอกันนะคะก็เลยชอบใช้เนื้อแบบนี้ ส่วนสีก็คือสวยมากฟิล์มชอบนะคะชอบสีประมาณนี้รู้สึกว่าตัวเองใช้แล้วแบบเออมันรอดอะมันดูแบบไม่เยอะเกินไปนะคะก็บอกเลยว่า Q Press ตัวนี้ดีมากนะคะแพ็กเกจก็น่ารักมันแบบเป็นหัวใจแล้วก็ล็อกไว้แบบนี้ น่ารักมากเลยนะฟิล์มว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วก็เคยซื้อมาใช้กันบ้างแหละแล้วฟิล์มก็คือมีสองแท่งนะคะก็จะเป็นแบบเนื้อ matte แล้วก็เนื้อแบบนี้แต่แบบเนี้ยมีสองแท่งอีกอันนึงไว้บนรถนะคะเผื่อแบบเอาไปใช้ที่มหาลัยอีกอันนึงก็เอาไว้ใช้ที่บ้านนะคะคือแบบชอบมากถูกใจนะอันนี้ก็จะเป็นอันดับที่ห้านะคะที่ฟิล์มให้เนาะบอกเลยว่ามันดีจริงอ่ะต่อไปนะคะอันดับที่สี่ก็จะเป็นของ Etude House นะคะอันนี้ก็คือซื้อมาหลายร้อยเหมือนกันทุกคนก็คือแค่ตัวแท่งเปล่าๆมันก็สองร้อยกว่าบาทแล้วนะคะยังไม่รวมตัวแบบว่าปอกนะเพราะว่าปอกต้องซื้อแยกนะคะปอกฟิล์มก็จะเป็นแบบเออเหมือนไอติมอะแบบนี้ นี่นะคะคือฟิล์มจำราคาไม่ได้ซื้อไว้นานแล้วนะแต่คือสีก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าสีมันต้องซื้อแยกเพราะว่ามันออกมาเป็นแบบเนี้ยแล้วเราก็มาใส่กับตัวเคสอีกทีนึงจำสีไม่ได้อะมันไม่มีสีบอกแล้วด้วย หรือมีแป๊บนึงนะขอดูด้านข้างก่อนอ๋อมีสีบอกทุกคน แฮชแท็ก บี อาร์ สี่ศูนย์สอง นะคะก็จะมีสีบอกด้านข้าง มันจะแบบเงาๆนิดนึงทุกคนอาจจะมองยากหน่อย นี่เลยนะคะและเนื้อเขาก็คือไม่ถึงกับ matte มันก็จะออกแบบมันๆ lipstick อะเออบอกไม่ถูกคือเนื้อคล้ายๆกันสีใกล้เคียงกันด้วยคือฉันซื้อมาเพื่ออะไร <laughs> ดูดิทุกคน อันนี้คือสีของ Etude นะคะ สวอตไปคือเป็นแบบนี้ โอ้โห ใกล้เคียงกันมาก อันนี้ก็คือราคาแบบไม่เกินสี่ร้อยมั้งทุกคน ถ้ารวมตัวเคสนะ ก็ไม่น่าเกินสี่ร้อยหรอก มั้งนะ จำราคาไม่ได้ เดี๋ยวฟิล์มไปหาราคาแล้วก็มาแปะไว้ให้ละกันเพื่อความชัวร์ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น Etude นะคะ เป็นอันดับที่สี่ที่ฟิล์มให้ เพราะว่าชอบเนื้อแบบนี้มาก มันเนื้อเหมือนกันอะ แล้วสีก็ต่างกันประมาณเฉดหนึ่งนะคะ กับ Q Paste นี่เลย อ่ะ ต่อไปนะคะ อันดับที่สาม ฟิล์มรู้สึกว่าสีมันไม่ค่อยต่างกันแหละ อันดับที่สามของฟิล์มก็จะเป็นของ Innisfree นะคะ ตัวนี้น่าจะ สามร้อยเก้าสิบ บาทหรือเปล่า เป็นเบอร์ สิบสอง นะคะ Made in Korea อ่ะ นี่เลย ตัวนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นตามทวิตหรือเปล่าที่เขาจะบอก trick ว่า เอ้ย ข้างล่างเนี่ยมันสามารถแกะออกมาแล้วก็แต้มแล้วก็ทาได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอลองแกะให้ทุกคนได้ดูกัน แต่มันแกะยากมากเลย อ่ะ แกะออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้คือเราสามารถแบบเอานิ้วแต้มแล้วก็ป้ายปากได้เลยนะ มันจะเป็นเหมือนแบบ เออ ลิปบาล์มอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูเก๋ดี แต่ฟิล์มอะไม่ค่อยแกะออกมาใช้นะคะ เราก็จะใช้แบบด้านบน อันนี้คือใช้แบบนานมากแล้วก็บ่อยมากนะคะ ดูจากหัวด้านบนคือแบบถูบ่อยจัด อ่ะ เดี๋ยวเรามาสวอตแล้วก็ดูสีกัน ก็ อืม ใกล้เคียง แต่ว่าอันนี้จะออกแบบชมพูชมพูหน่อย คือตอนแรกฟิล์มจะสวอตไว้ตรงนี้ แต่ลืมไงเผลอตัว ก็หลังมือเลยละกัน นี่นะคะ สวอตแล้วเป็นสีนี้ ก็คือชอบโทนนี้มากๆนะคะ จะแบบจะส้มก็ไม่ส้ม จะชมพูก็ไม่ชมพูก็ อืม ประมาณนี้แหละที่ฟิล์มชอบใช้นะคะ อย่างที่บอกเลยคือรักโทนนี้มาก เพราะมันเข้ากับปากตัวเองนะคะ แล้วก็เข้ากับหน้าตัวเองด้วย อ่ะ อันนี้ของ Innisfree นะคะ ที่ฟิล์มใช้ก็เหมือนเดิมค่ะ เนื้อแบบมันๆนะคะ อ่ะ ต่อไป อันดับที่สองนะคะ ก็คือตอนแรกแบบมันก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจนะอันเนี้ย แต่พอเจออีกอันหนึ่งอะก็รู้สึกว่าอันนี้ก็ต้อง drop ลงมานะคะ เพราะว่าอันนู้นดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นของ มัน มัน มันอ่านว่า คือ คือมีคนเคยบอกว่ามันอ่านว่าอย่างนี้ แต่ฟิล์มอะลืมไปแล้ว จำไป จำไม่ได้ เพราะว่าไม่ค่อยแบบจำชื่อแบรนด์เท่าไหร่ เดี๋ยวฟิล์มขอแปะชื่อไว้ให้ละกัน แล้วก็ตัวเนี้ยทำร่วมกับ Neo Moon นะคะ ของเกาหลีเนาะ นี่เลย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ห้า นะคะ นี่ จริงๆอะตรงแพ็กเกจเขาอะจะมีลายนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ใช้บ่อย ลายมันก็จะแบบลอกออกไปแล้วนะคะ จริงๆมันจะเป็นลายน้องหมี แล้วก็จะบอกชื่อสีด้วยนะคะ แต่ว่าฟิล์มใช้บ่อยมันก็เลยลอกเนาะ เหลือแบบเออเป็นสีม่วงๆแบบนี้ ส่วนสีนะคะ บอกเลยว่ามันดีมาก อันนี้จะเป็นเนื้อ tint นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอสวอตไปตรงไหนดี ก็คงเป็นหลังมือเหมือนเดิม อุ๊ย สีนี้ ก็ใกล้เคียงเหมือนเดิมนะคะ เนื้อก็เป็นแบบ tint สวยมาก นี่เลย นี่นะคะ ตามนี้ เห็นปะสีสีก็คือสวอตมาเหมือนกันเลย แล้วถ้าผู้ชายเห็นก็คือแบบ เฮ้ยเธอ นี่มันสีเดียวกันหมดเลยนะ อะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็แบบเฮ้ยมันไม่เหมือนกันมันต่างกันนิดนึง <laughs> นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันดับที่สองนะคะที่ฟิล์มให้นะคะ แต่สีคือก็สวย ก็สวยสวยหมดแหละ <laughs> อ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูอันดับที่หนึ่งกันนะคะ ก็จะเป็น Dior นะคะ Dior Addict Lip Tattoo นะ ก็จะเป็น Color Tint เบอร์สามห้าหนึ่งนะคะ ราคา พันสาม พันสามร้อยเก้าสิบ นะคะ เพราะว่า Dior เนี่ยจะเป็นราคานี้เลย นอกจากจะลดแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไปเนาะ แต่ราคามาตรฐานก็คือ พันสามร้อยเก้าสิบ เนาะ นี่นะคะ เบอร์สามห้าหนึ่ง ก็บอกเลยว่าราคารุนแรงมาก เพราะว่ามันเป็นแบบ Dior ไง ส่วนสีคือฟิล์มชอบมาก อันนี้ก็น่าจะดูแบบต่างกันที่สุดแล้วมั้ง สวอตไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ อ่ะ อันนี้ดูต่างสุดแล้ว เพราะว่ามันออกชมพูแบบชมพู นี่นะคะ มันจะดูแบบไม่เหมือนสีสีนี้นะ อันนี้จะออกแบบส้มๆ แต่อันนี้ก็คือชมพูเลย นี่นะคะ ถ้าเกลี่ยดีๆก็จะแบบเป็นชมพูอ่อนหน่อย ฟิล์มรู้สึกว่ามันติดทนนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมดี ฟิล์มชอบ มันรู้สึกเหมือนแบบกลิ่นมิ้นท์เย็นๆนะ <laughs> หรือฟิล์มคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่สำหรับฟิล์มคือมันเหมือนกลิ่นมิ้นท์มากๆ เวลาทาก็จะเย็นๆ ตามนี้เลย แล้วก็สีที่ทาอยู่ก็คือตัว Dior อันนี้นะคะ เดี๋ยวทาให้ดูอีกรอบ อันนี้คือแบบทากับปากฟิล์มเลย นี่นะคะทุกคนฟิล์มก็ทาแล้วใช่ไหมสีสวยมากแล้วก็ติดทนมากนะคะ ฟิล์มก็เลยให้แท่งนี้เนี่ยเป็นที่หนึ่งในใจของฟิล์มนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นคลิปห้าอันดับสี lipstick นะคะ ที่ฟิล์มชอบใช้เป็นประจำค่ะ ก็โทนสีประมาณนี้เลยนะคะ ตามที่ทุกคนเห็นเนาะแล้วก็สำหรับพวกราคาแบรนด์อะไรแบบนี้เดี๋ยวฟิล์มก็จะแปะไว้ด้านข้างให้อีกทีนึงเนาะแล้วก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้หรืออยากให้ฟิล์มทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องสำอางอะไรกันอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะงั้นสำหรับวันนี้ฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันค่ะบ๊ายบาย